หนังเอิบน้อยละจากเมืองนครนะพี่น้องนะได้จนจากแล้ว นำนิยายนั่งมากวักแล้วเป็นกับกลอน กลอนนั่งรถจากจังหวัดนครศรี มากราบเต่าพวกปองนะตั้งน้องพี่อาตีนี้ไกลไกล ผู้ที่ได้มาควัน โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยแล้วนั่งน้องเคยมาพึงปักมาควักรักและทดแทน กับพี่น้องเกวนเกวนนะ นั่งลงเถิดเมเลเถิดปาละหรือพอทันตาจะรับควัน พอเชิญนั่งเถิดเมเลเถิดพอมารอจะรับควันแล้วเอิบหน่อยนั่งจะรับใจ เพราะมันได้เวลา พอเอิบหน่อยนั่งหรือจะรับใจ พ่อแม่พี่น้องเออนะเมื่อได้เวลา เออก่อนอื่นคณะจะขอตั้งนะโมคุณสามจบ นั่นเคารพนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดคุณบิดรคุณมารดาและคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตัดตอนไม่นั้นไปเราเราจะทำความเคารพผู้ประท่านท่านเจ้าที่และบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานที่ประจำพิธีแห่งนี้ อันนั้นคือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดจังหวัดปัตตานี พอท่านใครว่าจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขันหรือวัด พระธาตุน้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นั่งเราเคารพทุกคำชาวเข้านอก นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานครั้งนี้พวกเรานั่งตะลุงไกรเจนหนังทำความเคารพท่านพลตำรวจเอกสุนทรสายควันผู้บัญชา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านได้เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เราไปถึงท่านพลตำรวจเอกดารุณโชติพันธ์ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีในด้านกฎหมายที่ปรึกษาสมาคมชาวปากใต้ขว้างบุรพา ตลอดไปถึงท่านกสิดิษฐ์ พลรัตนสิทธิ์นายกสมาคมชาวปากใต้ขว้างบุรพาที่น่ารักของเรา รวมไปถึงท่านพันตำรวจโททวีผู้ ผู้แก้วคนปากใต้บ้านเราที่มีน้ำใจอันประเสริฐเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นประธานจัดการศาสตร์เดือนสิบ ที่สถานที่ตลาดปัทวีกรแห่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอเราจะทำความเคารพท่านดรผู้เทพสิทธิท่าวรหรือปากไก่เจ้าของตลาดปัทวีกรผู้ให้สถานที่สร้างโรงหนังสร้างบารมีพิธี และผู้ที่ได้ติดต่อหนังตะลุงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานนี้ทุกคืนที่ผ่านมานั่นก็คือ เอ่อ น้องสำราญและน้องพลสั้น นี่ครับ ซึ่งเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชน้องสำราญก็เรากับน่ารักมากตลอดถึงน้องพลสั้นได้ติดต่อผ่านไปทางโทรศัพท์รับพาหนังตะลุงโรงพุ่มเข้ามาแสดง ซึ่งเป็นช่วงคืนสุดท้ายของงานศาสตร์เดือนสิบปีนี้ครับ และพร้อมกับคณะกรรมการมากมายหลายๆควายอีกหลายฐานเด่น คณะกรรมการและนั่งเราไม่สามารถจะได้กล่าวถึงได้ในโอกาสนี้ ก็จะกราบขอบพระคุณไปทุกฐานทุกแผนกทุกฝ่าย ผู้ที่ให้ความเอื้อเฟื้อผู้ให้ความ สนับสนุนเกี่ยวกับการจัดงานศาสตร์เดือนสิบ ครับ เหตุผลเราพี่น้องชาวไทยเรามาจากหลายๆจังหวัดจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ตระนองสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ชุมพรครับ จังหวัดตรังก็ได้มาประกอบอาชีพทำมาหากินเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ก็หลายๆเขต โดยเฉพาะที่ขวังบุรพาของเรานี่ก็มีพี่น้องชาวใต้มากันไล่ฐานอยู่ไล่คนได้ทำมาค้าขายในตลาดก็ไล่ฐานด้วยกัน ทีนี้ พอถึงเดือนสิบแล้วแต่แรกส่วนใหญ่ก็จะต้องกลับไปบ้านไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแม่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วมารับส่วนบุญส่วนกุศล ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเป็นงานประเพณีสารทเดือนสิบโดยเฉพาะที่บ้านผมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ เรียกว่าเป็นงานสำคัญระดับปักใต้ทีเดียว ขึ้นชื่อว่างานเดือนสิบเมืองคอนแล้วก็ไม่มีใครจะไม่รู้จักกับเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัด จัดขึ้นสิบวันสิบคืนที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ ที่ทุ่งตาลาด ก็เริ่มจัดตั้งแต่แรกวันที่สามสิบถึงวันที่เก้า สามสิบ กันยาถึงวันที่เก้าตุลางานเดือนสิบเมืองนครก็ยังเหลืออีกประมาณ เอ่อสามคืนด้วยกัน พี่น้องที่เคารพครับตอนบ่ายรู้สึกว่าคุ้นกว่าอากาศเริ่มก็ได้ ตกลงมาบ้างนะครับก็เท้ากับว่าทำให้อากาศที่ร้อนๆไม่ได้เย็นๆลงในชุ่มในชื้นขึ้นมา ดีเหมือนกันตกมาตอนบ่ายเราก็เกินพ้นเลงพี่น้องก็ได้เล่นั่งกันแต่ตกกลางคืนแล้วก็นั่งเราก็ไม่รู้จิตเล่นหรือพี่น้องรู้นั่งเล่กันหรือก็นับว่าเป็นบุญครับ ถ้าเมื่อคืนผ่านพ้นไปพี่น้องก็กราบขอบพระคุณพี่น้องมากที่ทนุสาสลาวีลานมีกาไม่กำลังเร่งใจกับเราจากคณะหนังตะลุงผ่านพ้นไปคืน คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของงานหรือเป็นคืนที่สองที่นั่งผมมารับช่วงแสดงให้พี่น้องท่านได้ชมอยู่ ครับ แต่ก็พี่น้องผู้ที่สนใจในหนังตะลุงก็ได้ มาจับจองมาเจอข้องตีหนังกันตั้งแต่ตอนปฐมยามหรือเรียกว่าคำคำเรานั่งเราทุกวันนี้เริ่มแสดงกันแต่ว่าคำ ถ้าหากไม่มีพิธีโกงพิธีการไม่มี พิธีการอะไรแล้วพวกเราก็จะต้องแสดงไปตามเวลาช่องถมนี่หรือมุมโรงสามถมหรือออกหรือซี่แสดง พี่น้องทุกวันก็เลยนั่งแต่ว่าคำขำกันไม่เหมือนแต่เด็ก นั่งทุกวันก็แสดงไม่รุ่งเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่เราจะต้องแสดงกันรุ่งไม่ว่าหนังตะลุงโนรา เริ่มแสดงตั้งแต่ซ่องถมขลึงตีแปดขลึงแล้วปักเถียงสักตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตีสามแสดงไปจนรุ่งสว่าง ไปเลยก็ตีหกขลึงบางทีก็ตีเจ็ดเมนรูปสมัยผมนุ่มๆนี่พี่น้องเกโจหนังแสดงหน้าสดกัน เล่นกันเกือบตั้งสิบสี่ชั่วเออสิบสองชั่วโมงแต่เล็ก นั่งแต่เล็กนี่กับเดินหน้าสงสารแสดงกันดีกว่าเดินตั้งเดินไม่มีเวลาพักแล้วแสดงกันรุงรุงรุงส่วนมากแล้วมักจะเสียเสียงไปเสียหมด เพราะไม่เวลาพักผ่อนกัน หนทางการไปมาแต่เล็กกำถนนหนทางมันไม่สะดวกสบายตามที่ควรมันทุกวันบางแห่งบางสถานที่กระรถราไปไม่ถึงเป็นนุ่นดินนุ่นลูกรังพอพ้นตก ก็จะต้องช่วยแบกช่วยน้ำอุปกรณ์การแสดงหนังตะลุงมันลำบากวิดนะ แต่ผมเถอะผมเกิดมาเป็นไส้เหลือดศิลปินโดยกำเนิดไม่ใช่พุทธเจพี่น้อง อนุรักษ์เอกลักษณ์การแสดงหนังตะลุงเอาไว้รักหนังตะลุงเป็นชีวิตจิตใจผมเริ่มแสดงหนังตะลุงมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนกระทั่งบัดนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าถ้านับไม่ผิดก็ยี่สิบแปดปีเลยครับที่นั่งอยู่หลังจอผ้าขาวหลังต้นกล้วยแสดงหนังตะลุงให้พี่น้องชม ตัวสิบสี่จังหวัดภาคใต้ลามมาถึงภาคกลางเป็นบางจังหวัด ผมในอุทิศตัวเองไว้แล้วว่าถ้าตราบใดที่พี่น้องยังต้องการยังติดต่อรับผ้าเรียกร้องผมไม่ไปรับใช้ผมแสดงรอดคือต้องแสดงเมื่อตอนไหนที่หมดกำลังไม่มีใครที่จะดับผ้าแล้วตราบนั้นเวลานั้นผมจะวาง เออไม่ตับรูปนั่งครับ เกิดมาเป็นศิลปินนี่พี่น้องเป็นคนของประชาชนจะต้องทนอดและอดทนครับ ถ้าจะไปตีน้อยเตียมันรับลื่นไปถูกสถานที่เป็นไปไม่ได้ เอาเลยครับก็ได้เวลาที่เราหนังตะลุงจะได้เริ่มกันแสดงแล้วพี่น้องครับ ก่อนจะแสดงในใครจะควักหนังตะลุงโนราเพลงบอก นะครับบางคนจากปากใต้เรานี่อยู่ใต้จริงเรียกไม่ถูกมาเรียกเพลงกระบอก ไอ้นี่ใครทำความเข้าใจบอกไอ้ คนที่ไม่รู้เรื่องในรู้เรื่องไม่ใช่เพลงกระบอกกับตะกระบอกไม่ใช่เลยครับ กระบอกเป็นปลากระบอก เพลงบอกนี่กับคือแต่เด็กพอถึงสงกรานต์เดือนหน้าแล้วก็จะไปว่าเพลงบอกทุกๆบ้าน ไปทอกทุกบ้านครับนี่ก็จึงเรียกว่าเพลงบอก ไปบอกให้รู้ว่าสงกรานต์ปีนี้นางสงกรานต์ชื่อปรือสะเวยไอ้ร้อยส่งไอ้ร้อย นั่นเรียกว่าเพลงบอกนะครับตัดตัวกระถุงซะ นั่งนี่นั่งตะลุงกับโตเตาสระอะตะลุงไม่ใช่นั่งลุง โนรากับโนราปักใต้ คว้าศิลปินพื้นบ้านชาวใต้เราในฐานะที่เป็นรองทุกท่านมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นชาวใต้ จงอนุรักษ์ศิลปินในการละเล่นประจำพื้นบ้านปักใต้สามอย่างนี้เอาไว้ด้วยพี่น้องคว้ากว้างไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ถ้าเมนทราบได้ที่ปักใต้มาโนรายเสียงบุ้งเสียงมุงนั่งตะลุงรายปีเสียงปีตะดิดติดเตเออีโอยรายเสียงกรองโนราชับปะตึงตุงรายเสียงเพลงบอกถอยชาชาเอ ทราบนั้นเวลานั้นปักใต้บ้านเราเป็นน้องจะหมดความเป็นชาวใต้หมดเอกลักษณ์ความเป็นชาวใต้ไปโดยปริยาย ก็ยังไงไอ้เพลงรกเพลงร่างไอ้ประเพณีตะวันตกไอ้พวกร่างมังขามันมากลืนกินวัฒนธรรมดีงามของชาวปักใต้เราเสีย ควักคว้างไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ได้เวลานำนิยายหนังตะลุงมาลาช่วงกว้างกับพี่น้องแล้วพี่น้องครับ คืนนี้พี่เพกเป็นหนังตะลุงไล่ตามด้วยกันในข้อรองกันมาเป็นกรณีพิเศษ ไว้หนังตะลุงเอิบหน่อยจุดแสดงนิยายเรื่องไอ้ราหูจอมสังหารที่เคยโด่งดังมาแล้วเมื่ออดีตให้พี่น้องท่านได้ชม พี่น้องครับอันความที่จริงแล้วผมไก่ก็ออกตัวในยายเรื่องนี้นะครับนับนานนานที่ผมจะแสดงสักครั้งนอกแต่ตันก็มาตัน ประมาณปียี่สิบยี่สิบสามมาถึงปีสามสิบนิยายเรื่องนี้โด่งดังสุดขีด ทำไมผมอาจารย์ทวีสินอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาหนังตะลุงของผมแสดงพลังซ่องติดน้ำหน้าเมืองประจันกันเก้ง ศิษย์กับอาจารย์ไล่กันนาจนได้รับรางวัลชนะเลิศ สร้างเกียรติประวัติให้พวกเรานับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่ก่อนอื่นผมจะทำความเข้าใจก่อนจะแสดงในยายราหูจอมสังหารในพี่น้องท่านได้ชมกระผมแต่เด็กเริ่มแสดงหนังตะลุงในชายวันหนังตะลุงเอิบหน่อยตะลุงสิ้นพี่น้อง ชายยาวนานตั้งแต่พศสิบเจ็ดก็ตั้งมาถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองก็ได้ลุงเรือนกิ่งทองหรือยาจะเบกเจริญกิ่งทอง ก็ซอกชื่อดังเองท่านิตยุของตับปากซี่ในก่อนซี่ตำราน ก็ได้จัดไปชันกันแข้งนั่งตะลุงห้าขณะติดสนามนาเมืองใจกลางนครศรีธรรมราชจึงปัจจุบันก็เป็นส่วนเตือนประเกียรติเลย จัดเรียกรายการนั้นว่ารายการศึกตะลุงยอดขุนพลพี่น้องครับ มีนั่งตะลุงประชันกันหน้ากันนาหนึ่งนั่งตะลุงรงพุ่มซ่องนั่งปฐมไม่หลวงมีซ้ำนั่งกวนแสงแก้วซี่นั่งวิราลูกทงบันเทิงอำเภอศรีชนและงานนั่งวิรัตหน่อยสังวันสิ้นศิษย์อาจารย์ปรีชารอนปีบุญซึ่งได้ ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว การประชันในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองศึกตะลุงยอดขุนพลก็มารับชัยชนะ ได้มงกุฎทองคำคว้างเพชร กันนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาลุงเรือนกิ่งทองก็ได้เปลี่ยนชื่อผมชายาผมจากตะลุงสิ้นเป็นหนังเอิบน้อยยอดขุนพลเพราะฉะนั้นในศึกยอดขุนพล ปีนั้นจัดรายการมันเก็บปากตู้ยี่สิบบาท เงินมาตกรถกันมัดด้ากับมาเที่ยวไปในลุงเรือนรวยตั้งแต่นั้นกับแต่นั่งรงรออย่างจนกันอยู่ ถ้าเก็บมันทำไมทุกวันเป็นห้าสิบบาท เป็นร้อยบาทที่พอบำได้เป็นสิบสิบล้านแล้วไปนั้นเดี๋ยวว่าถ้าเคยพาโลกไปเที่ยวสนามน้ำเมืองเลยนั่งกันนั้นตลกพลัดจากบื้อแล้วไม่มีได้ยิบกับตู้เกียบตาย คนแน่นเหลือเกิน อันนี้ตามความเข้าใจพี่น้องรู้ไว้ที่ได้เปลี่ยนจากตะลุงสิ้นมาเป็นยอดขุนพลกันตั้งแต่ปีสองสองในศึกตะลุงยอดขุนพลที่หน้าเมืองครับ ใต้ที่สุดในอังเองมีวอนกุลวัฒน์ตนาใจสิงห์ริโตราคนปีปอบประทัดที่ดีมิงพันเราชาวเมืองนครประลักเมืองศรีวิชัยเจ้าพอดำที่กระรอกกระรบนับถือ จงปกปักรักษาไม่นอพี่น้องท่านผู้มีเกียรติเคารพที่มาชมหนังตะลุง นะครับตลอดไปถึง เอ่อคุณพวงพินชาวหมู่บ้านนวลจันทร์ทุกทางด่านทุกฐานภายใต้การนำของคุณนงสำราญ ไหว้ประชาสัมพันธ์เป็นผู้ที่บริการอาหารแก่หนังตะลุงและคณะกรรมการทุกฐาน ก็ฐานจงประสบสุขโชคดีทุกที่ปาราศีกัน ก็รับความขอบพระคุณจากพวกกระผมครับ
เมียไม่มาก็นั่งหน้าได้เลยแม่คุณเอ๋ยอย่าทำเป็นงง รับรองจะต้องปลอดภัยจะใกล้หรือไกลพี่เต็มใจไปส่ง วันนี้เป็นวันปลอดเมีย ได้เสียพี่เคลียโจมยง จะไปเที่ยวไหนไปสี วันนี้เลิกดีทางโปร่งมัวช้าเดี๋ยวเวลาจะหมด รีบขึ้นรถเถิดนิ่มอนงเมียไม่มาก็นั่งหน้าได้เลยแม่คุณเอ๋ยอย่าทำเป็นงง รับรองจะต้องปลอดภัยจะใกล้หรือไกลพี่เต็มใจไปส่ง ไปไหนเหนือใต้อีสานจอมควันไม่ต้องพาวง ที่เตรียมข้าวของมากมายบาดใจ ใจมาโลงวันนี้เป็นวันมีประโยชน์ รีบขึ้นรถจะมัวเล่นโปงเมียไม่มาก็นั่งหน้าได้เลยแม่คุณเอ๋ยอย่าทำเป็นงง รับรองจะต้องปลอดภัยจะใกล้หรือไกลพี่เต็มใจไปส่ง
โอ้ โอ้โยระ โก โยง เอโยรัก เอ้ย
วันนี้พี่ไม่มีเมียครูเอียเถิดแม่โจมยง ที่เมียแก้วแหวนเงินทองให้น้องมีใจผูกส่ง ได้เห็นแล้วเป็นต้องผูกใจ ซ่อนอยู่ด้านซ้ายที่หลังกระโปรงเมียไม่มาก็นั่งหน้าได้เลยแม่คุณเอ๋ยอย่าทำเป็นงง รับรองจะต้องปลอดภัยจะใกล้หรือไกลพี่ตั้งใจไปส่ง
งอตินในคนละอ่อนเซ็งแม่นั่นองแกว้งตันตกตนคำมันมืดมิด พี่น้องไปตัวโตติดซะ พระภัยปัดรำเพยนะใจมาลาบนตองควาประดับ น้องเออด้วยดวงดาว พันมาเลนะครีครีเปลือกดินตะลบกลมกลิ่นกลบแก่กลุ่ม ทางนุ่มและสาว โลกมันปรุงแต่งมาเป็นตัวนี้เพียงชั่วคราวพอรู้หนาวรู้ร้อน รู้พ้นเย็น รู้รูปรสเล็กเป็นเสียงเนื้อหนองเนื้อเพียงในสัมผัสและเป็นบรรทัดไว้เต ง่ายเราได้เลย อาศัยโลกยาวเลิศเกิดมาเด่นเราควรเห็นและควรคิด ล้วนเป็นของอนิจจัง อย่าจริงดีอย่าจริงได้เลยนะแม่กังควายตัวจงสละชั่วเถิดพี่น้อง คืนนี้ที่มานั่งมองนั่ง ทางมองชิงและกรองทับน้องเออนะเราช่วยชับไปดังๆ พอตามองชิงกรองทับ ช่วยกันชับไปดังๆให้พี่น้องเขาได้ความ โอละควังนั้นเมืองนคร โอ้ยพี่น้องได้รับความ อย่าเธอนั่งเมืองนคร
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป ซีดี วิดีโอ วีซีดี ดี วี ดี และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี
บริษัท ไอ คิว ดี Media จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย